อืม เออช่วงนี้ครับอากาศ ร้อนนะครับ เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไร คลายร้อนข้างในดีกว่าครับ เออพี่หนุ่มพี่มีอะไรให้คลายร้อนไหม
มีมีครับมีแต่ตอนนี้มันไม่คลายร้อนแล้วครับยิ่งจะร้อนกว่าเดิม
ร้อนมาก อะไรพี่ มันคืออะไรพี่
พัดลมไอเย็นครับ
อ้าวพี่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
อ่าปั๊มน้ำเสียครับ
เอาปั๊มน้ำเสีย
ต้องรอก่อนนะ รอก่อนเดี๋ยวรอพี่ซ่อมก่อน
ว้า รวมช่างแชร์ อี พี หนึ่ง คลิปนี้ขอนำเสนอ วิธีเปลี่ยนปั๊มน้ำ ไอเย็นนะครับผม วิธีการเปลี่ยนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะให้พี่หนุ่มเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการสั่งปั๊มน้ำมาเปลี่ยนแล้วนะครับก็ราคาไม่เกินร้อยกว่าบาทนะครับนี่พี่หนุ่มก็แกะออกมา นี่ครับพี่หนุ่มก็ได้ทำการเอาแกะออกมาให้ดูแล้วนะครับนี่ก็จะเห็นว่า ปั๊มน้ำจะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับที่ทำการสั่งมาเปลี่ยนครับส่วนวิธีการเราก็แค่ทำการแกะของเดิมดูก่อนนะครับแล้วก็เทียบรุ่นแล้วก็หาสั่งซื้อได้ตามช่องทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่หนุ่ม test ตัวเก่าก่อนว่ามันเสียจริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะพี่หนุ่มครับลอง test ให้ดูหน่อยครับ อ่าก็ทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับแล้วก็ต่อไฟปกตินี่ครับพี่หนุ่มก็ทำการลองเปิดระบบปกตินะครับลองให้ ทำการดูดน้ำนะครับ นี่ครับเป็นพี่หนุ่มเปิดสวิตช์แล้วจะเห็นว่านี่นะครับตรงใบพัดดูดน้ำนี่ไม่ทำงานเลยครับนิ่งเลยก็สันนิษฐานได้เลยว่าปั๊มน้ำเสียนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับตอนนี้พี่หนุ่มได้ทำการต่อสาย เรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ครับพี่หนุ่มต่อสายไปแล้วนี่ อ่าแล้วนี่คือ สวิตช์ ตัวสั่งดูดน้ำนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะลองกดดูนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่าปั๊มตัวใหม่จะทำงานไหมนะครับอ่าเดี๋ยวพี่หนุ่มจะกดสวิตช์ลองเปิดปั๊มนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ทำงาน นี่พัดลม ดูดน้ำทำงานนะครับ นี่ ต่อไปพี่หนุ่มจะทำการประกอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาลองดูว่า
ใช้ได้ไหม
จะใช้ได้ไหมอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับพี่หนุ่มจะทำการประกอบ พัดลมไอเย็นตัวนี้ กลับสู่สภาพเดิมนะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าพัดลมไอเย็นตัวนี้จะกลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิมไหมนะครับผม อ่าพี่หนุ่มของเรานะครับก็ได้ทำการประกอบเจ้าพัดลมไอเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาน้ำเนี่ยครับมาใส่ ในนี้นะครับเพื่อมาลองดูว่าพัดลมไอเย็นตัวนี้มันจะทำงานได้ปกติไหมมันจะดูดน้ำและปล่อยไอเย็นออกมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะ นำน้ำมาเติมใส่ในนี้นะครับ อ่ะนี่ก็ผมทำการเติมน้ำไปแล้วจะปิดแล้วนะครับ ฟืบ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่า จะติดไหม อ่าหันก่อนหันก่อน เปิดเครื่องเลยนะครับ อ่ะ
เอา speed
ปรับ speed ไปสุดเลย เบอร์สี่นะฮะอ่ะเปิดสวิงให้หมดนะครับ
ต้องถ่ายพี่ดูด้านนี้ด้านหลังมันเปียกไหม
นี่ครับนี่ผมก็เปิดผมก็เปิดโหมด
ยัง
cool ครับผมเปิดโหมด cool เพื่อให้มันดูดน้ำนะครับ อ่ะอ่าเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่เลยนี่น้ำวิ่งผ่านแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะจะมีสังเกตตัวแผงรังผึ้งเนี่ยจะมีเหมือนน้ำเกาะอยู่นะครับนี่ ก็พัดลมไอเย็นกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับลมเย็นสบายนะครับเป็นตัวกลับมาช่วยดับร้อนแล้วนะครับสำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้อ่า และนี่ก็เป็นคลิปที่เรามาแชร์เกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับงานเชิงช่างนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนปั๊มน้ำเจ้าพัดลมไอเย็นนะครับที่มันเสียเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ทั้งหมดนะครับเราก็แค่มาแบบมีความรู้มีเทคนิคเรื่องเชิงช่างเล็กน้อยก็ทำการแกะหรือดูก็สามารถเปลี่ยนเองก็ได้นะครับผมอ่าถือว่า save เงินและช่วยดับร้อนได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการรวมช่างแชร์ อี พี หนึ่ง ตอนแรกนะครับหาก อี พี นี้เรามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเราจะนำข้อคิดเห็นเหล่านี้ไปปรับปรุงให้การทำคลิปรายการนี้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้ารายการรวมช่างแชร์จะมีทริคเชิงช่างอะไรมาแชร์กันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับรวมช่างแชร์ภายใต้รวมช่างไทยขอขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ